สวัสดีครับม้าน้อยกลอยใจครับผม วันนี้ก็จะมาให้อาหารกบ Horned frog นะครับ แบบเม็ดนะครับผมโอ้โห เป็นไง นี่Hikari Pac Attack นะครับผมไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ก็อยากจะลองดูนะฮะ มาครับเรามาดูแพ็กเกจก่อนครับผม ด้านหน้าก็จะเขียนว่า ideal for Pac-Man frogs Pack Attack Incredible on Formula อะไรก็ว่าไปนะฮะไป translate เอาเองนะครับผมด้านหลังก็จะเขียนบอกนะฮะแต่จริงๆ เบื้องต้นเนี่ยผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้วเขาบอกว่าในเนี้ยมันจะมีสารอาหารที่ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับผมแล้วก็ทำให้กบเนี่ยย่อยง่ายถ่ายง่ายนะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆ เวลาแบบคนเลี้ยงกบจะรู้ว่า เอ้ย กบกินเข้าไปแล้วแบบอึไม่ออกแล้วก็ตุยเข้าไปนะครับผมเรามา unpack กันเลยดีกว่านะครับผมไม่ในการเสียเวลาป้าครับผมฉีกพร้อมกันครับหนึ่งสองสามอึจึ้งนะครับผม ใครหิวก็ไข่ดาวมีนะฮะ แป๊บนึงครับอ๋อเป็นซิปล็อกนะครับผม เปิดมาครับ โอ้โหที่เห็นนะครับ ลักษณะที่เห็นก็จะเป็นเหมือนเม็ดๆเนาะเหมือนอาหารหนูแกตปี้นะฮะหรือว่าแบบเหมือนขนมนะฮะดมกลิ่นมาหนึ่งครับ <laughs> กลิ่นเหมือนฮานามินะครับผมเหมือนที่เขารีวิวกันเลยกลิ่นเหมือนขนมเซเว่นนะครับเค็มๆเนาะครับผมหยิบออกมานะฮะเม็ดก็จะโอ้โหประมาณนี้นะผมใหญ่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ประมาณข้อนิ้วหนึ่งเลยนะฮะลักษณะ texture ก็จะมีความสักๆนิดนึงเนาะเหมือนขนมแบบขนมอบแห้งอ่ะโอ้โหหิวเลยนะฮะโอเค สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำนะครับผมเหมือนเขาบอกว่าตัวนี้เนาะมันต้องแช่น้ำประมาณ2วินะครับ มาเรามาดูกันว่า เพื่ออะไรนะฮะแช่ทำไมนะฮะดูโอ้โหบ้องใหญ่มากนะครับผมเทียบกับตัวก็คือจุกคอนะฮะแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับไอ้คุโมผมกินใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับผมใหญ่กว่าตัวเองก็กินมาแล้วนะฮะไปพี่น้องเรามานับพร้อมกันนะครับไป Happy New Year ครับ3 2 1 1 2เฮ้ย ลักษณะที่ได้ก็จะดูเปียกๆนะครับ แต่ว่ามันยังแบบมันยังไม่ทั่วถึงเอ๊ะหรือว่าผมใส่น้ำน้อยไปวะผมต้องลงไปอีกสักวิหนึ่งแล้วกัน อันหนึ่ง ก็เร็วไปรู้สึกมันยังแข็งๆนะครับ ลงอีกสักอันสักรอบดีกว่า อ่ะหนึ่งสอง โอเค ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะนิ่มแล้วเนาะมาเราจะลองให้ไอ้เจ้าคุโมะได้กินกันนะครับ ว่าจะชอบไหมนะฮะโอเคครับผมต่อไปจะเป็นการสาธิตการให้อาหารนะครับ เวลาเราให้เนี่ยเราควรจะคีบ forceps นะครับถ้าไม่มี forceps ก็ใช้กระเตียบเนาะถ้าไม่มีกระเตียบก็ไปหาเอาเองนะครับ แต่อย่าใช้มือนะมันงับมือเรานะฮะ อุ้ย คำแรก fail ครับผมต่อไป อึดจึ้งกินเข้าไปแล้วครับผมอมเข้าไปแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เด็กหญิงคุโมได้อมไปครึ่งลำแล้วนะครับผมก็พยายามจะอมต่อนะฮะตอนนี้เขาเพิ่งหัดเนาะก็ได้แค่ส่วนหัวไปก่อนเดี๋ยวตรงโคนเนี่ยก็ต้องแบบต้องคอลึกกว่านี้นะฮะอันนี้มาถึงอาหารครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองให้เจ้าเกโรดูนะครับ อันนี้เป็นหัวของคุโมนะฮะไปกีบมา1เม็ด อึดจึง นะฮะ เป็นไงน่ากินละสิหอมหวน ไป แช่น้ำอ่ะ1 2 3 4 5 6 7โอเคผมเล่นไปนะครับจริงๆเราแช่ให้รู้สึกว่ามันนิ่มก็พอว่าจริงๆ2วิมันเหมือนไม่พอเว้ยมันแบบ มันเหมือนมันยังแข็งอ่ะ ไปครับ ท่านคุโมะเอ้ยท่านเกโร ท่านจะชอบหรือไม่ งับเข้าไปแล้วครับผมโอ้โหอย่างไวนะฮะ เกโรนี่เขาก็ช่ำนะครับผมเขาผ่านมา7ราตรีนะฮะก็ ตอนนี้อมไปครึ่งลำแล้วครับผม ครับผม ก็กลับมาดูทางคุโมะอีกทีนึงก็กินเข้าไปเรียบร้อยครับผมโอ้โห แบบหายไปเลยฮะแสดงว่าอันนี้ก็คือ นี่ อันนี้คือลักษณะของกบกลืนนะครับผมถ้ากลืนเนี่ยก็จะหลับตานะครับแต่บางทีถ้าไม่อยากกลืนก็จะถามว่าหนูไม่กลืนได้ไหมคะอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องบอกว่ากลืนไปเถอะนะเสียดายอะไรเงี้ยครับผมนายถึงอาหารครับผม ครับก็จบกันไปแล้วครับกับการรีวิว Pac Attack นะฮะก็ น้องๆดูอิ่มเอมนะครับผม วิญญาณนะฮะเรียบร้อยอิ่มนะครับผมแน่นิ่งนะฮะดูท่าทางจะชอบเนาะจากที่ผมเจอในปัญหาที่ผมเจอก็คือเหมือน2วิเนี่ยจะไม่พอนะครับจะต้องแบบประมาณ 3-4 วินะฮะหรือว่าแล้วแต่ ที่คุณใช้นะครับผมว่ามันแข็งหรือนิ่มหรือยังโอเคเดี๋ยวเราวันนี้เราจบคลิปด้วยภาพบรรยากาศน้องกบอิ่มนะครับผมเรามาดูกันว่ากบอิ่มเป็นยังไงไป